ดูที่ข้อความข้างบน ความเร็วอะไรครับ
อ๋อความเร็วคงที่
ความเร็วคงที่ ความเร็วคงที่เนี่ย วัตถุจะเคลื่อนที่เป็นยังไง ความเร่งเป็นยังไง ความเร็วเท่ากับศูนย์ก็คือไม่มีความเร่ง นะครับ มาดูกราฟ ในที่นี้เนี่ยเขาจะโชว์กราฟความสัมพันธ์นะครับระยะทางกับ เวลา นะครับ ระยะทางในที่นี้เนี่ยเนื่องจากวัตถุมันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงใช่ไหม นะครับ ระยะทางและการกระจัดมันจะ เป็นไง ระยะทางกับการกระจัด
นะครับแล้ว
ระยะทางกับ
อันก็จัดก็จะ <coughs> อันหนึ่ง
ระยะทางกับอะไร
อ่า
ขนาดของการกระจัดมันจะเท่ากัน กระจัด
นี่
โอเคไหม แล้วก็กราฟต่อมาก็คือกราฟความเร็วเวลานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือความเร่งแล้วก็เวลา นะครับ น้องนิวดูนะถ้าน้องนิวไปเจอในข้อสอบเนี่ย ถ้าเขาให้กราฟนะครับ กราฟระยะทางกับเวลาเนี่ยมา แล้วนะครับ มันเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้ นะครับ ให้น้องนิว นะครับทราบไปเลยว่ามันเป็นการเคลื่อนที่ในกรณีที่ ความเร็ว คงที่นะครับความเร็วเป็นศูนย์ เนื่องจากระยะทางมันเพิ่มขึ้นแบบอะไรครับ แบบสม่ำเสม
แบบ เสมอ
อสม่ำเสมอ นะครับทีนี้กราฟเนี่ย ข้อมูลที่เราได้จากกราฟเนี่ย พี่ถามหน่อยว่ากราฟเนี่ยหน้าที่ของมันคืออะไรประโยชน์ของกราฟเนี่ยคืออะไร
เออเอาไว้บอก <coughs> ความสัมพันธ์ระหว่าง ความเร่งความเร็วระยะทางและเวลา
ตอบแบบนี้แคบไปเราต้องตอบแบบ มันคือ การที่แบบ อะไรครับทำให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของปริมาณทางฟิสิกส์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง เกี่ยวข้องกันในลักษณะไหนถูกไหม เกี่ยวข้องแบบลดด้วยกัน ลดก็ลดด้วยกันเพิ่มก็เพิ่มด้วยกันหรือต่างคนแบบ ต่างสวนทางกันเลยก็คืออันหนึ่งเพิ่มอันหนึ่งลด นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ใช้เฉพาะในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวตรงเท่านั้น มันใช้ทุกเรื่องเลย นะครับ ข้อมูลที่เราจะได้จากกราฟเนี่ยมันจะมีอยู่2อันด้วยกัน ก็คือ ข้อมูลแรกก็คือความชัน ความชันเนี่ย จำง่ายๆก็คือมันก็คือผลหาร นะครับผลหาร ของอะไรผลหารก็คือผลหารของผลต่างของอะไรครับ ผลต่างของอะไร ตอบพี่ นิว
ครับ
ผลต่างของอะไร ผลต่างของแนวแกน
ของ
y ส่วนด้วยผลต่างในแนว แกน x
แกน x ครับ
เดลต้า y เนี่ยมันก็คือ y 2ลบ y 1เดลต้า x ก็คืออะไร x 2ลบ
y x สอง x หนึ่ง
x 1นะครับซึ่ง ไอ้ y กับ x เนี่ยมันคือพิกัด แนวดิ่งกับแนวราบนะครับแต่ถ้าเราแทน s เนี่ย s มันอยู่ในแนวอะไร แกน y t มันอยู่ในแนวกันอะไรแกน x ถ้าเราแทนในที่นี้เข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้ออกมาเป็นอะไร เดลต้า s ส่วนอะไร เดลต้า t นะครับ ซึ่งมันก็เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ v โอเคไหมเพราะฉะนั้น v หรือความเร็วเนี่ยมันจะเป็นอะไรครับ
ความชัน
ความชันของกราฟ ST เนี่ยมันจะบอกถึงปริมาณ
v
v ใช่ โอเคไหมทีนี้ ข้ามมาที่กราฟ VT กราฟ VT นะครับก็คือเราก็จะดูความสัมพันธ์ของ V กับ T ใช่ไหม นะครับ
ครับ
ถ้า เราต้องการ นะครับจะทราบพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ เราก็ดูว่าพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้มันเป็น รูปทรงเรขาคณิตอะไร ถ้าเป็นรูปทรงเรขาคณิตแบบนี้ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็หา นะครับพื้นที่ใต้กราฟจากอะไรครับ การหาพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า โอเคไหม ซึ่งพื้นที่ใต้กราฟของกราฟ VT เนี่ยมันก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับ s หรือระยะทาง โอเคไหม ทีนี้ เรามาดูที่ความชัน ความชันของ เนื่องจาก v มันคงที่ใช่ไหม สมมติมันเพิ่มขึ้น2สมมุติมันเริ่มต้น2เมตรต่อวินาทีนะครับ ตรงนี้ก็2เมตรต่อวินาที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 สังเกตนะเวลาแกนเวลาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่แกนของความเร็วเนี่ย มันจะ stable ก็คือมันเป็นไงครับ มันไม่เคลื่อนที่มันไม่เพิ่มขึ้น นะไม่ใช่ไม่เคลื่อนที่นะมันไม่เพิ่มขึ้น นะครับ ซึ่งถ้าเราหาความชันเนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับเป็น A หรือความเร่ง โอเคไหมแต่ในที่นี้เนี่ยเนื่องจาก ความเร็วมันคงที่ความเร่งมันเป็นอะไรเป็นศูนย์เราดูที่ความชัน นะครับเส้นความชันที่มันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยนะครับผลลัพธ์ของมันเท่ากับศูนย์ โอเคไหมมันจึงทำให้กราฟ A T นะครับ กราฟไม่ขึ้นเลยนะฮะถ้าเราจะวาดเป็นกราฟจริงๆ ตรงนี้มันเริ่มต้นที่ศูนย์ใช่ไหมมันก็จะ อยู่ในแนวแกนนี้เวลาเพิ่มขึ้นนะ แต่ค่าของความเร่งไม่เพิ่มขึ้นเนื่องจากมันเท่ากับศูนย์ โอเคไหม นิว
โอเค
ได้ยินพี่ไหม
มาครับลดเสียง ได้ยินครับ
อ่ะ
แนวนอนเดี๋ยวไปครับ
ได้ยินนะ
เอาพาลงไป
ได้ยินครับ
ทีนี้ สิ่งที่ ควรทราบอีก ก็คือถ้า มันเป็นกราฟเส้นตรงมันขึ้นอย่างนี้ แสดงว่าความชันมันเท่ากับอะไร คือความชันเนี่ยถ้าเราไปดูในสมการเส้นตรงใช่ไหม ความชันมันจะเท่ากับ m นะครับความชันมันจะเป็นอะไร เป็นบวก โอเคไหม ถ้า ในทางตรงกันข้ามกัน ถ้ามันดิ่งลงอย่างเงี้ย ความชันเป็นอะไร เป็นลบ โอเคไหมครับถ้า มันนอนอย่างนี้ล่ะ ราบไปเลยราบกับแกน x ไปเลยก็คืออะไรครับความชันมันก็เท่ากับอะไร เท่ากับศูนย์ นั่นคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงโอเคไหม ถ้าความชันเป็นบวกก็คือเปลี่ยนแปลงเป็นบวกก็คือเพิ่มขึ้นมีลักษณะเพิ่มขึ้น ถ้าความชันเป็นลบก็คือมีลักษณะลดลงโอเคไหมมาดูกรณีที่สองครับ กรณีที่สอง กรณีแรกก็คือความเร็วมันคงที่ใช่ไหมกรณีที่สองก็คือความเร็วมันไม่คงที่ ความเร็วมันไม่คงที่แสดงว่าอะไร แสดงว่าอะไร
มันไม่คงที่แปลว่ามีความเร่งครับ
มันมี A ถูกไหม มันมี A แสดงว่าไม่คงที่คือไม่คงที่อีกในความหมายหนึ่งก็คือมันอะไร มันมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหม มันมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับมีการเปลี่ยนแปลง ดูนะ S กราฟ ST เนี่ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงแล้วเนื่องจากความเร็วมันเปลี่ยนแปลงถูกไหมมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยมันจะไม่เพิ่มขึ้นคงที่นะมันจะเพิ่มขึ้นแบบกราฟพาราโบลาก็คือเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ นะครับ เพิ่มขึ้นแบบ ทวีคูณนะครับ ความชันของมันก็คือข้อมูลความชันของมันก็คือ v นะครับเหมือนเดิม โอเคมาดูที่กราฟ vt นะครับกราฟ vt เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมมันจะไม่ใช่เส้นนอนนะมันจะเพิ่มขึ้น มันจะเพิ่มขึ้นแบบไหนมันก็จะเพิ่มขึ้นแบบเส้นตรงก็คือเพิ่มขึ้นแบบสม่ำเสมอ นะครับเนื่องจากมันมีความเร่งคงที่ถูกไหม ทีนี้การหาพื้นที่ใต้กราฟเราก็ดูที่รูปทรง พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ นะครับ ว่ามันเป็นรูปทรงอะไรอันนี้มันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมเราก็ใช้ สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ ทีนี้ความชันเนี่ยมันก็คือ a ถูกไหม ความชัน เกิดจากอะไรก็เกิดจากเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใช่ไหมครับก็คือ v เดลต้า v ส่วนเดลต้า t ก็จะได้ความเร่ง นะครับทีนี้ความเร่งในที่นี้มันคือ มันเป็นค่าคงที่นะครับมันก็จะมีเห็นไหม สมมุตินะ พี่ให้ตัวนี้เป็น2เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับมันก็จะตรงนี้ก็2เมตรต่อวินาทีกำลังสองตรงนี้ก็2เมตรต่อวินาทีกำลังสองไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเวลามันจะเพิ่มขึ้นเท่าใดค่า นะครับของความเร่งจะเท่าเดิม ทีนี้พี่อยากให้ นิวดู ความหมายของคำว่า ดูนะ ความหมายของ เดี๋ยวพี่จะ ลองแชร์กระดานแชร์ได้ไหม ไม่เป็นไรเอาอยู่นี้ก็ได้ ความเร่งเนี่ยเท่ากับ2เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ยความหมายของมันคืออะไรครับ
คือ <coughs> ทุกๆ1วิความเร็วจะเพิ่มขึ้น2เมตรต่อวินาที
ถูกไหมก็คือทุกๆอะไรครับทุกๆ1 วินาที
วินาทีครับ
นะฮะความเร็วจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
2เมตรต่อวินาที
2เมตรต่อวินาที ทีนี้2เมตรต่อวินาทีเนี่ยหมายความว่าอะไร เราต้องดูความหมายให้หมด
คือทุกๆหนึ่งวิ
หมายความว่าอะไร ทุกๆอะไร
หนึ่งวิจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้น2เมตร
ทุกๆ1วิ วัตถุจะเคลื่อนที่ เป็นไง
ได้2เมตร ได้เพิ่มขึ้น2เมตร
ระยะทางมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้น2เมตร โอเคไหม ทีนี้ถ้า ฟังนะถ้าเราดูที่ความเร่งเนี่ย สังเกต